สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเรียกว่าอะไร ดูสถานการณ์ สิ่งที่ สำคัญสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของเงินทอง เรื่องของโชคลาภ เรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆ เรื่องอะไรก็ตามที่มันสำคัญสำหรับคุณอะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ นะจ๊ะมันคืออะไร เรามาดูกัน มากันที่ธาตุน้ำค่ะธาตุสุดท้ายกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นบันเทิงด้วยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดู <laughs> คือไม่มีอะไรดูก็มาดูอาจารย์อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะคะ ให้ทุกคนต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค ถ้ามีความสุขดีก็ยินดีด้วย แต่ถ้ามีความทุกข์ก็ขอเอาพลังงานบวกๆมาให้แล้วกัน โอเคไหมอ่ะ มากันที่น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ สิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ หรือกำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือเกิดขึ้นแล้วก็ตามนะจ๊ะ มาขอดูพลังงาน สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ สวัสดีสมาชิกต่างประเทศ สมาชิก VIP แล้วก็คนที่ให้ Super Thanks อาจารย์ด้วย ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนทางช่อง ก็เป็นความเมตตาปราณีอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดได้หมดได้หมด อ่ะ น้ำจ๋าไพ่ใบแรก ออกมาเป็นความรัก โอ้ จบจากบางอย่าง โอ้โห <laughs> ไอ้ไพ่อะไรวะเนี่ย เอ้ย ไพ่ดีนะ ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีไพ่ดี แต่อาจารย์กำลังจะขำว่าอะไรรู้ป่ะไพ่ในใจมันเป็น The Death พอ The Death เสร็จมันเป็น The Sun แบบอารมณ์แบบว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> อารมณ์แบบว่า เอามาก่อนมาก่อนไพ่ main energy หลักของคุณค่ะ มาดู main energy หลักของคุณก่อน ไพ่ใบแรกเป็น Ace of Cup โอ้ย Ace of Cup ไพ่ของความรัก ไพ่ของการเริ่มต้น ไพ่หมายเลขหนึ่งเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ของการเริ่มต้น เช่นความรู้สึก อารมณ์ อารมณ์ใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ in love ใหม่ๆ อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ไพ่ไปที่แนวโน้มนั้นนะจะบอกเลย เหมือนกันน้ำกรกฎเป็นพิจิกเนี่ยอาจจะมองว่าเรื่องอื่นไม่สำคัญเพราะเรื่องอื่นฉันมีครบแล้วเงินฉันก็มีแล้วงานฉันก็มีแล้วฉันประสบความสำเร็จดีแล้วแต่เรื่องรักต่างหากที่มันไม่ค่อยสมหวังก็เลยอยากจะมีความรักที่มันดีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นี้แหละถ้าคนทำงานอยู่นะจ๊ะอาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณรอการเริ่มต้นใหม่ของการทำงานคุณจะเกิดไอเดียเกิดความคิดเกิดจินตนาการในการเริ่มต้นใหม่กับการทำงานที่ดี ถ้าคุณไปสมัครงานข่าวดีมาแล้วจ้ะรอเลยแต่งตัวรอเตรียมไปทำงานได้เลยเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ดีๆทั้งนั้นเลยเพียงแต่มีไพ่ที่อดีตไพ่ในใจที่มันไม่ดีแค่นั้นเองอย่าคิดเยอะน้ำอาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะหน่อยที่ผ่านมาหน่อยแบบบางทีก็คิดในคำพูดของคนเรานะคะ จะไปแคร์คำคนทุกคนไม่ได้ ทุกคนเขาพูดกับเราบางคนก็หวังดีบางคนก็หวังดีประสงค์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าไปได้แคร์คำคนมากแค่เฉพาะคนที่เขารักคุณเขาดีกับคุณเขาสนใจคุณบางคนก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นได้ดีเกินหน้าเกินตาเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะค่ะถ้าคุณจะมีความสุขหรือความทุกข์บางครั้งก็มาจากจิตใจของคุณเองนั่นแหละนะคะโอเคไหม อดีตที่ผ่านมานะบางสิ่งบางอย่างที่ตัดได้ตัดออกไปค่ะ Page of Swords มาบอกว่าอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตอะไรที่จบไปแล้วเรื่องราวเก่าๆอดีตไม่เอากลับมาคิดอดีตตัดไปให้ขาดไม่ต้องเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันที่เป็นอยู่โอเคไหม The Star มาแล้ว King of Cup อาจารย์บอกเลยว่าไพ่ของคุณเนี่ยมองไม่เห็นเรื่องของการทำงานเพราะอย่างที่บอกคุณบางคนอาจจะงานดีเงินดีชีวิตดีแต่ความรักไม่ดีคุณกำลังเกิดการเริ่มต้นใหม่มิตรภาพที่ดีก็ได้คุณอาจจะไปเริ่มต้นกับงานแล้วเจอมิตรภาพที่ดีมีคนดีๆเข้ามารายล้อมนะจ๊ะ มันดีอ่ะมันดีอ่ะ <laughs> มันดีอ่ะ <laughs> อาจจะมีคนใหม่ๆมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นไมตรีอารมณ์นั้นความสุขถ้า ในบางคนเนี่ยคุณยังเขาเรียกว่าเพิ่งเลิกลาหย่าร้างหรือเพิ่งเลิกกับใครมาก็ตาม ในใจของคุณยังจมกองเลือดอยู่เลยแต่วันนี้ ในใจของคุณเป็น The Death The Death ความทุกข์ไม่สมหวังผิดหวังเศร้าใจความสุขทุกข์ทรมาน The Sun คือความสุขไพ่ใบนี้เอาบอกว่าจะตายแบบมีความสุข <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ สิ่งเก่าๆที่จบลงไปบอกเลยว่าสิ่งเก่าๆที่จบลงไปอาจจะเป็นบททดสอบสำหรับชีวิตเขาอาจจะทดสอบคุณว่าคุณจะผ่านความทุกข์ระทมความเจ็บปวดและคุณจะได้รับ The Sun ค่ะไพ่ใบจบเป็นไพ่ของ The Sun เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจบจากความรักเก่าๆ ความรักครั้งใหม่กำลังบังเกิด คนใหม่กำลังจะเข้ามา และเป็นคนที่ดีด้วย The Sun ค่ะ เป็นคนที่อาจจะมีหน้าตาดี มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีเงินมีทอง มีความสำเร็จดี คนนี้อาจจะเป็นคู่ที่แท้จริงของคุณก็ได้ เพราะคนเราในชีวิตอาจจะมีช่วงชีวิตของแต่ละวัยต่างกัน ก็มีชีวิตต่างกัน เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดหนึ่ง แล้วก็ต้องไม่ต้องไปคิดเยอะว่าแหมที่ผ่านมาเราเจอคนคนนี้เราทำให้เขาทุกอย่าง เราดูแลเขาทุกอย่าง เขายังมาทำกับเราอย่างนี้ เขายังเลิกกับเราไม่ต้องไปคิดค่ะ อะไรที่เป็นอดีตที่มันขื่นขมขมขื่น ฝังมันไป ฝังมันไปให้ลึกลืมมันไปให้ได้ ไม่ต้องเอาอดีตที่มันขมขื่นมานั่งคิดนั่งเจ้าคิดเจ้าแค้นนั่งโมโหอะไรเงี้ยไม่เรามีแต่เดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ถอยหลัง เพราะฉะนั้นอดีตมันทำให้เราเจ็บปวดค่ะ The Death อดีตทำให้เราเจ็บปวด อดีตไพ่ของ The Death คือการจบ แต่มันหมายถึงการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆไม่ต้องเอามันมาทำร้าย ว่าแหมเสียดายคนเก่าคนเก่าดีๆ คนในประเทศไทยมีเยอะแยะ คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณ จักรวาลอาจจะบอกว่าตอนเนี้ยคุณมาเจอคนเนี้ยเขาไม่ใช่คู่แท้ เขาไม่ใช่รักแท้ เขาไม่ได้เป็นรักที่ดี ถึงเวลาที่คุณจะอยู่ในช่วงวัยที่จะต้องเลิก ที่จะต้องจากกันไปแล้ว เพื่อที่จะเริ่มต้นกับความรักใหม่ๆ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก น้ำเจอน้ำก็เป็นได้ เพราะว่าอาจจะเป็นคนละมุน แต่ก็ยังให้ระวังนิดหน่อยในเรื่องของ คนละมุนเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ดูเจ้าชู้ป้าเรา หรือไม่น้ำบางน้ำ คือคนที่แบบออกแนวแนวเจ้าชู้เนี่ยคืออะไร คือคนที่บางทีคุยกับใครก็ได้ เป็นเหมือนคนง่ายๆ ล่าเริง แจ่มใส เข้ากับคนได้ มีจิตใจที่ดี ชอบทำบุญ ชอบคิดแต่เรื่องดีๆกับคนอื่น มันเลยทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างมีเสน่ห์ คนเขาหาเยอะแต่คนมองแล้วว่าแหม คนนู้นก็คุย คนนี้ก็คุยแหม friendly จังนะ ขีดเส้นบางๆ ระหว่าง friendly กับเจ้าชู้มันก็ต่างกัน บางคนก็ไม่ได้เจ้าชู้นะ ชัดเจนจะตาย แต่ว่าเราเป็นคนคบกับคนง่าย เราไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมาก เราเนี่ยแหละเสน่ห์ของคน เสน่ห์ไม่ได้มาจากความสวยงามค่ะ เสน่ห์ไม่ได้มาจากหน้าตารูปร่างที่สวยงาม เสน่ห์มาจากจิตใจนิสัยที่แท้จริง ที่เป็นคนตรงๆ เป็นคนน่ารักมีเรื่องเยอะ คุยกับใครก็ได้เข้ากับคนก็ง่าย นั่นคือเสน่ห์ จากคนผอมคนอ้วนคนขาวคนดำ เสน่ห์ไม่ได้สร้างกันได้ง่ายๆ บางคนมันไม่ได้สร้างด้วยเองนะ บางคนมันเป็นเสน่ห์ในเรือนกาย มีเกิดมามันก็มีเสน่ห์พูดจาอะไรใครก็รัก ไปไหนใครก็หลง หลงไปบ้านอื่นหรือเปล่าไม่รู้ แต่หลง หลงสุดท้ายมันก็ไปที่อื่นก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เสน่ห์ในการบริหารเสน่ห์ในการจัดการเสน่ห์ก็ไม่ใช่หวานเสน่ห์ไปทั่ว นั่นแหละ คุณอาจจะเจอที่คนที่แบบ เราชอบเขาเขาชอบเรา เป็นความรู้สึกว่าเติมเต็มในสิ่งที่ขาดต่อกันการเริ่มต้นใหม่ในความรักเนี่ยสิ่งเก่าตัดทิ้งไปไพ่บอกแบบนั้นว่าสิ่งเก่าตัดทิ้งไปถ้าคนบางคนยังไม่มารอเลยอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวสวยๆแต่งตัวรอๆเพื่อรอคอยสิ่งใหม่ๆรอคอยคนเข้ามาคนเก่าไม่เอาแล้ว เราคนใหม่ คนเก่าเราไม่เอาแล้วนะคะเราก็ไปกับคนใหม่ๆซึ่งเข้ามาเพื่อศึกษาเรียนรู้ได้ The Sun มาแล้ว ความสุขความสมหวังอาจจะได้คู่ที่เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าศีลเสมอเราเจอกันก็เป็นได้เหมือนกันแต่มันมีสองแบบศีลเสมอเราเจอกันกับกรรมเคาะกับกรรมมาเจอกัน <laughs> แต่ไพ่ของคุณน่ะไม่ใช่น่าจะเคาะกับกรรมหรอกความสุขจะมาความสุขการเริ่มต้นใหม่กำลังจะบังเกิดกับคนใหม่ๆในชีวิตเดี๋ยวกำลังจะเข้าถ้าตอนนี้ยังไม่เข้ามาเดี๋ยวกำลังจะเข้ามารอหน่อยรอหน่อยและอย่างบางคนบอกโอ้โหรอนานแล้วอาจารย์รออีกนิดเพราะว่าบางคนในช่วงชีวิตของคนมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนราศีเดียวกันก็หนูไม่เห็นเลยมีใครเข้ามาเลยบางคนก็เข้ามาแล้วบางคนบอกไม่เข้ามาไม่เห็นมีเลยเหงาเหงาอะไร <laughs> เหงาไปก่อนเดี๋ยวมาถ้าอะไรที่ใช่ในชีวิตของคนเราไม่ว่าจะสิ่งใดในโลกล่าถ้าอะไรที่ใช่ ไม่ต้องตะเกียกตะกายพยายามค้นหาอะไรที่ใช่มันคือใช่ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่มันก็จะจากไปเช่นเดียวกันนาจารย์น้ำกรกฎมีนพิจิก นั่นแหละทำบุญเยอะๆนะไพ่ของคนใจบุญน่ะไพ่ของการทำบุญอะไรคุณเป็นคนที่แบบ ถ้าช่วยเหลือใครได้คุณก็พร้อมช่วยนะเป็นคนจิตใจดีทีเดียวนะ เป็นคนเป็นถ้าใครเขามาขอคำปรึกษาก็ให้แต่ถ้าคุณนะเดือดร้อนขึ้นมาไปขอใครช่วยไม่ก็ไม่มีใครช่วยนะ <laughs> อารมณ์นี้อารมณ์นี้นะจ๊ะแต่อย่าเชื่ออย่างหนึ่งว่าทำบุญทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเช่นเดียวกันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวอีกนิดนึงใช่เห็นไพ่ในบางคนถ้าทำงานบนโลกออนไลน์เนี่ยบนโลกออนไลน์อาจจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศและมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาข่าวดีที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงค่ะเรื่องของงานนะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afa0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ จานกดยาก